เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไม่ชมเลยซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น โตโยต้าครับ โตโยต้า ปี เก้าสี่ นะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ สีสวยสีสันเงาฉ่ำทั้งคันเลย เครื่องดีเกียร์ออโต้ขับดีช่วงล่างแน่น ภาษี หกเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ สีสันเดิมๆบางๆครับ เงาฉ่ำกับราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนั่นเองครับ เที่ยวครับใช้งานครับเดินทางไกลได้สบาย ภายในก็ยังสวยครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะหนังสภาพดีครับสวย ของเครื่องเดิมๆเช่นกันนะครับคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก ราคาถูกๆครับเล่มเอกสารครบ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ